สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นั้นก็จะมีการเชิญตัวคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตผู้อำนวยการสอช.เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับซึ่งทาง DSI นั้นตั้งข้อกล่าวหาว่าได้ร่วมกันกับผู้อื่นในการฆ่าคนตายโดยมีเจตนาเล็งเห็นผลนะครับสืบเนื่องจากเรื่องของการสลายการชุมนุมในช่วงของเมษายนพฤษภาคม 2553 ที่ผ่านมาส่งผลให้มีประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐเสียชีวิต 99 ศพและบาดเจ็บกว่า 2,000 คนนะครับซึ่งคดีนี้ก็อยู่ในความสนใจของประชาชนอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะวันที่ 13 ธันวาคมนี้นั้นก็ต้องมีการติดตามกันดูนะครับว่าหลังจากที่คุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพนั้นมีการรับทราบข้อกล่าวหาแล้วทาง DSI จะพิจารณาให้มีการปล่อยตัวกลับไปก่อนหรือว่าจะมีการขออำนาจศาลเพื่อที่จะขอขังไว้หรือว่าจะมีการคุมจำคุกไว้หรือไม่อย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้เราจะมาร่วมคุยกันในการที่จะทราบถึงขั้นตอนและรายละเอียดของคดีทางประวัติศาสตร์คดีนี้นะครับโดยจะพูดคุยกับคุณธาริต เพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาคุยกันครับ และแขกรับเชิญที่จะร่วมพูดคุยกันในคืนนี้นะครับท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านธาริต เพ็งดิตสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าประเด็นที่เราตั้งไว้สำหรับที่จะให้ท่านผู้ชมได้มีการวิเคราะห์กันในคืนนี้ก็คือคดี
นี่
99 ศพนั้นเป็นธงทางการเมืองหรือเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับโทรศัพท์ 02 245 7225 นะครับ 02 245 7225 แล้วก็ SMS 422 1001 คดีที่ทาง DSI ตั้งเป็นข้อกล่าวหาของคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพก็คือคดี
ข้อหานะครับฐานความผิดก็คือร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล
ข้อหาก็คือ ครับทีนี้ในประเด็นของ คุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็พูดตลอดว่าหนึ่งก็ไม่ได้เป็นกรรมการสอช.นะครับรวมทั้งไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการในการจะสั่งการในการปฏิบัติการ อะไรคือหลักฐานความผิดของคุณอภิสิทธิ์ที่จะตั้งข้อกล่าวหานี้ครับ
เราดูที่ เนื้อหา
ครับ
นะครับของการใช้อำนาจตามพระราชกำหนด บริหารบ้านเมืองในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่าน
อภิสิทธิ์นะครับครับ
อภิสิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุด นะครับตามกฎหมายนะครับ แม้ว่าท่านจะตั้งท่านสุเทพนะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีขณะนั้นเป็นผอ.สช.
ครับ
นะครับแต่ว่าการกำกับดูแลการบังคับบัญชาในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารสูงสุดขณะนั้นเนี่ยไม่ได้พ้นไป
ครับ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับ คงต้องพูดในพยานหลักฐานเล็กน้อยนะครับเท่าที่คงไม่เสียหายกับคดี
ครับ ครับ
เรามีพยานที่เรียกว่าพยานโดยตรงก็คือพยานเอกสาร นะครับก็คือ คำสั่งการ นะครับให้ฝ่ายทหารเนี่ยนะครับปฏิบัติเคลื่อนกำลังเข้าดำเนินการถ้าจะเรียกภาษาปฏิบัติการก็คงเป็นปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
แต่ว่าทางสอช.ก็เรียกว่ากระชับพื้นที่หรือขอคืนพื้นที่
ครับ
เรียกอะไรไม่สำคัญอยู่ที่เนื้อหาและวิธีการนะครับ
แต่หนังสือคำสั่งการ
หนังสือคำสั่งการเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะลงชื่อโดยผอ.สช.
ท่านสุเทพ
คือคุณสุเทพใช่ไหมฮะ
นะครับท่านสุเทพลงชื่อแต่ว่าในพารากราฟแรกที่เราเรียกว่า
ไม่ปรากฏ
preamble เนี่ยนะครับ
ครับ
จะมีการเท้าความถึงด้วยนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ทำอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าเป็นผู้รับผิดชอบสั่งการ
ครับ ครับ
แล้วท่านสุเทพก็มาดำเนินการอีกทีหนึ่งนี่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็มีคำสั่งดังว่าเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรต่อเนื่องกันหลายครั้งนะครับประการสำคัญก็คือในการดำเนินการในสอช.เนี่ยนะครับ ในเวทีสำคัญเวทีตัดสินใจในเรื่องการสั่งการเนี่ยที่เราเรียกว่าการประชุมฝ่ายยุทธการเนี่ย
ครับ
ท่านอภิสิทธิ์จะร่วมอยู่ด้วยตลอดแล้วท่านก็พักอาศัยอยู่ใน
ครับ
ราบ 11 ซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติการของสอช.
อ่า ครับครับ
นะครับรวมถึงพยานแวดล้อมกรณีอื่นๆทำให้เห็นได้ว่าการกำกับดูแลและการสั่งการเนี่ยยังเป็นของท่านที่ร่วมกับท่านสุเทพอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
นอกเหนือจากเรื่องของพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารที่เป็นบันทึกการสั่งการของท่านสุเทพแล้วก็มีการอ้างถึงท่านอภิสิทธิ์ด้วยแล้วเนี่ยมีพยานหลักฐานที่เป็นตัวบุคคล
มีพยานบุคคลครับมีพยานบุคคลที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป็นฝ่ายใช้กำลังนะครับที่ให้การไว้กับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษครับ
พูดถึง ครับ ครับ และเห็นว่ามีลักษณะของการใช้วิทยุในการสื่อสารสั่งการผ่านทางวิทยุนี่ก็เป็นหลักฐานหนึ่งแล้วฮะ
ครับแต่การสั่งการทางวิทยุเนี่ยเขาจะมีการทำเป็นเอกสารนะครับประกอบด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าได้มีการสั่งการเป็นอย่างไรครับ
ครับ ครับแต่ถ้าจะดูจริงๆแล้วเวลามีการเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองหรือมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการประกาศพรบความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือแม้แต่พรบฉุกเฉินใช่ไหมครับพรกฉุกเฉินกฎหมายสองฉบับให้การคุ้มครอง ทุกคนที่ดำเนินการอันนี้อยู่แล้วถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพก็ต้องได้รับการคุ้มครองจากสองพรบนี้
ครับถ้าไปตรวจดูถ้อยคำทางกฎหมายเนี่ยจะพบว่านะครับเป็นการให้ความคุ้มครองในกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับทำอยู่ในอำนาจหน้าที่แล้วก็เป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ ครับ
นะครับถ้าเป็นการกระทำที่เกินกรอบที่กฎหมายให้นะครับแล้วก็ไปกระทำที่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเนี่ย พระราชกำหนดดังกล่าวเนี่ยไม่ได้คุ้มครองนะครับ
อืมครับ
ครับซึ่งกรณีนี้นะครับทางพยานหลักฐานเท่าที่ปรากฏและจากการหารือร่วมกัน3ฝ่ายตำรวจ
ครับ
DSI และอัยการเนี่ยเราเห็นว่า การดำเนินการของทั้งสองท่านเนี่ยนะครับเกินจากอำนาจหน้าที่
ครับ
นะครับเพราะว่าอำนาจหน้าที่ก็คือการรักษาความสงบเรียบร้อยทั่วไป
ครับ
ซึ่งจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้มีการสูญเสียชีวิต
ครับ
นะครับแต่ว่าการกระทำของท่านต่อเนื่องกัน 4-5 ครั้งเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดการสูญเสียนะครับอยากจะยกตัวอย่างง่ายๆให้คุณจอมเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นห่วงระยะเวลาต่อเนื่องนานพอสมควร
ครับ ครับ
วันแรกที่มีการปฏิบัติการเนี่ยนะครับเข้าประทะกันเนี่ยมันมีการสูญเสียถึงประมาณ26ศพ
อืม
นะครับเมื่อมีการสูญเสียเนี่ยนะครับผู้รับผิดชอบทั้งสองท่านเนี่ยจะต้องมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็พึงรู้แล้วว่าจะต่อไปอีกไหมวันต่อๆไปจะเดินหน้าอย่างเดิมหรือเปล่าขณะเดียวกันมันก็มีข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานเนี่ยนะครับเข้ามาในสำนวนเนี่ยว่าทาง
ครับ
ผู้ใหญ่ของทางวุฒิสมาชิกหรือหลายคนเนี่ยก็พยายามจะหาทางออกในการเจรจากับนปช
ครับ
ให้ยุติด้วยวิธีอื่น นะครับหมายความว่ามันมีวิธีอื่นเป็นทางเลือกนะครับแต่ทั้งสองท่านก็ยังเดินหน้าต่อ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องนะครับซึ่งการตายก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับในครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะมองได้ว่าการสั่งการของทั้งสองท่านเนี่ยอาจจะยังไม่มีเจตนาเล็งเห็นผลว่าจะมีการตายมากมาย
อืม ครับ
นะครับแต่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยท่านก็ยังคงดำรงวิธีการสั่งการโดยใช้กำลังทหารใช้อาวุธจริงเช่นนั้นเนี่ยต่อเนื่องออกไปอีกเป็นคราวๆเนี่ยอย่างนี้ครับมันกรรมเป็นเครื่องชี้
ครับ ครับ ครับ
เจตนานะครับมันก็สื่อให้เห็นได้ว่าท่านต้องมีเจตนาเล็งเห็นผลได้แล้ว
ครับ ครับ
ว่าการสั่งการเช่นนี้มันจะเกิดการสูญเสียแล้วก็มีการตาย
แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ยืนยันตลอดว่านโยบายที่มีการสั่งการก็คือการหลีกเลี่ยงไม่ให้ประชาชนผู้มาชุมนุมได้รับผลกระทบสร้างความเสียหายหรือว่าบาดเจ็บล้มตายอันนี้เป็นนโยบายที่ท่านนายกก็ให้อดีตนายกก็ได้ให้ไว้อย่างชัดเจน
หลักกฎหมายนานาชาติเนี่ยนะครับเหมือนสุภาษิตกฎหมายที่บอกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะครับเราจะพูดอะไรก็ได้นะครับว่าเรามีนโยบายทำนั่นทำนี่อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพฤติการที่เกิดและผลที่เกิดเหยื่อที่ได้รับทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะเป็นการชี้การกระทำว่ามีเจตนาเช่นไรดังที่เรียนแล้วนะครับครั้งแรกมีการออกคำสั่งให้ใช้กำลังปะทะอย่างนี้ใช้อาวุธจริงอย่างนี้เริ่มมีการสูญเสีย20กว่าศพแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ยังคงต่อเนื่องมาอีกเป็นห่วงๆต่อเนื่องมา แล้วก็ออกคำสั่งต่อเนื่องโดยไม่ได้หาทางแก้ไขหรือหยุดยั้งหรือหาวิธีอื่น
ครับ
อย่างนี้ครับมันก็เป็นเครื่องชี้เจตนาได้ว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นไอ้ลำพังคำพูดอย่างเดียวเนี่ยว่านโยบายไม่ให้สูญเสียไม่อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับก็พูดกันได้แต่ว่าในทางพยานหลักฐานหรือการดำเนินคดีเนี่ยเราถือว่าการกระทำและผลที่เกิดเนี่ยมันเป็นเครื่องชี้เจตนาว่าเป็นเช่นไร
ครับ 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 ครับอย่างท่านธาริตเองก็พยายามที่จะเน้นว่ามีแค่สองท่านคือคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพนะฮะที่จะต้องรับผิดชอบในข้อกล่าวหานี้แต่ว่าจริงๆแล้วในสอช.ก็มีหลายท่านนะครับที่มีการสั่งการมีการปฏิบัติการทหาร นะฮะที่มีการดำเนินการหรือแม้แต่ตัวท่านเอง
ครับ
ก็อยู่ในสอช.ด้วยเหมือนกันแล้วทำไมไม่
ผมขอพูดถึงทหารก่อนนะครับ
ครับ
ทหารเนี่ยเป็นฝ่ายปฏิบัติการนะครับเราในการพิจารณาเรื่องนี้เราดูกันอย่างรอบคอบนะครับว่าเราดูที่ผู้สั่งการเนี่ยเป็นใคร อย่าลืมว่าคดีอย่างนี้เนี่ยคือคดีการตายที่เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยกฎหมายนานาชาติเนี่ยเขาบอกว่าการหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยให้ศาลทำ
ครับ
ไม่ให้หน่วยอื่นทำจะได้เกิดการยอมรับเพราะฉะนั้นคดีนี้จึงต้องดำเนินการไต่สวนโดยศาล ศาลไต่สวนมาปีกว่า
ครับ
สรุปของศาลก็คือบอกว่าในพันคำกองเนี่ย
ครับ
ตายเพราะว่าถูกกระสุนปืน M16 ของทหาร โดยทหารเนี่ยปฏิบัติการตามคำสั่งสอช. เพราะฉะนั้นทหารเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนก่อให้เกิดการปฏิบัติการ เขาไม่ได้มาจากการตัดสินใจของเขาเองในการที่จะเคลื่อนกำลังเข้าไปแล้วก็ใช้อาวุธยิง
ครับ ครับ
นะครับแต่เกิดจากคำสั่งของสอช.
ครับ
ซึ่งสองท่านเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดและเป็นผู้มีอำนาจในการสั่งการให้กำลังของทหารเนี่ยเคลื่อนเข้าประชิด
ครับ
แล้วก็ใช้อาวุธจริง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายเนี่ยให้การคุ้มครองทหารนะครับมีอยู่ในตัวบทกฎหมายเลยนะครับมาตรา
ครับ ครับ
70 ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยว่าถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยได้ดำเนินการดังกล่าวไปนะครับแม้จะเกิดความเสียหายหรือสูญเสียเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะได้รับความคุ้มครองจากทางกฎหมายคือไม่ต้องรับโทษ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทันทีที่คำสั่งสอช.ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างที่ผมกล่าวให้ถึงเนี่ยนะครับมันก็จะไปยังแม่ทัพนายกองไล่ลำดับกันลงไปอาจจะ10คนจนไปถึงคนปฏิบัติสุดท้ายเป็นพลทหารเนี่ย
ครับ
บรรดาทหารเหล่านี้ก็เป็นเพียงผู้ผ่านคำสั่งเพราะเขาไม่ใช่เป็นคนก่อคำสั่ง
ครับ
พอลงไปถึงทหารที่ใช้อาวุธเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนก่อกระทำความผิดนะครับแต่ว่าเขาถูกสั่งให้ปฏิบัติและเขาก็เชื่อโดยสุจริตว่าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งที่เขาต้องปฏิบัติอย่างนี้กฎหมายจะคุ้มครอง
ถ้าคุณ ครับถ้าคุณอภิสิทธิ์จะแย้งบอกว่าคำสั่งที่ผมสั่งไปก็คือการไม่ให้เกิดความสูญเสียบาดเจ็บล้มตายกับผู้ชุมนุม
ครับ
แต่เวลาปฏิบัติจริงทหารอาจจะทำเกินกว่าเหตุอะไรแบบนี้
โดยวิธีสั่งการเนี่ยนะครับ
จะสู้ได้ไหมฮะ
ท่านมีสิทธิ์ยุสู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายเนี่ยให้ท่านสู้คดีได้อย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าในชั้นแจ้งข้อหาเนี่ยนะครับทาง3หน่วยเราเนี่ยนะครับเราดูร่วมกันแล้วนะครับเราก็เห็นว่า
ครับ ครับ ครับ
จากการที่ท่านสั่งการลงไปเนี่ยนะครับมันเป็นการสั่งการอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเป็นการสั่งการให้ทหารเดินหน้าเข้าประทะกับผู้ชุมนุมจะใช้ชื่อว่ากระชับพื้นที่ขอคืนพื้นที่ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแต่จริงๆก็คือการเข้าประทะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีอาวุธจริงมีกระสุนจริงที่ยิงใส่กันเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการดำเนินการอย่างนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ย่อมเล็งเห็นผลว่ามันจะเกิดการสูญเสีย
ครับ
มันจะมีเหยื่อก็คือ คนตายนะครับเป็นประชาชนขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
การจะอ้างว่า สั่งให้ทำอย่างนี้เนี่ยมันก็อาจจะเขียนลายลักษณ์อักษรและในลายลักษณ์อักษรก็เขียนอย่างนั้นนะครับ
แต่ไปทำอีกอย่าง ครับ
แต่ว่าเราต้องดูที่พฤติการที่เกิด นะครับว่าพฤติการที่เกิดเนี่ยเราสั่งแบบนี้แต่เราก็พยายามจะเขียนกันตัวมันคือการเขียนกันตัวถ้าหากเราให้ใช้ถ้อยคำเนี่ยสามารถเซฟตัวเองกันตัวเองได้แล้วผลออกมาอย่างนี้คนนั้นรอดจากการกระทำความผิดเนี่ยกฎหมายไม่เปิดโอกาสอย่างนั้นหรอกครับ
ครับแล้วตัวท่านเองล่ะครับก็เป็นกรรมการอดีตกรรมการสอช.ด้วยทำไมไม่ตั้งข้อกล่าวหาตัวเองด้วย
ในส <laughs> ครับเรื่องนี้ความจริงเรื่องของตัวเองก็ไม่ค่อยอยากพูดนะครับแต่ว่าคุณจอมถามแล้วก็ตอบผมตอบแทนคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าในสชเนี่ยจะมีการประชุม
ครับ ใช่ฮะ
วันละครั้งหรือ2ครั้ง
ครับ
นะครับจะมีการประชุม2ชุดใหญ่ๆนะครับอาจจะมีมากกว่านี้ผมไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่ทราบเลยมี2ชุด
ครับ
สำคัญ2ชุดสำคัญชุดแรกเนี่ยเป็นชุดทั่วไปจะมีคนเข้าประชุมเนี่ยร่วม100คนในนั้นเนี่ยจะมาโดยตำแหน่งครับ
ครับ
ปลัดกระทรวงเกือบทุกกระทรวงอธิบดีกรมสำคัญ
ครับ ซึ่งมีท่านอยู่
อัยการสูงสุดผมก็เป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษผมก็เข้าไป
ในกรรมการทั่วไป
ที่ผมเข้าไปในกรรมการทั่วไปเนี่ยเพราะว่าต้องทำคดีพิเศษในเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินคดีก่อการร้ายของนปช hardcore เสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยผมก็เข้าไปร่วมอยู่ในนั้นนะครับในที่ประชุมของการประชุมทั่วไปเนี่ยนะครับจะไม่มีการสั่งการเรื่องการใช้กำลังหรืออาวุธ
ครับ
แต่จะมีที่ประชุมอีกชุดหนึ่งเรียกว่าที่ประชุมฝ่ายยุทธการ
ครับ
ฝ่ายยุทธการเนี่ยก็จะเป็นสองท่านเนี่ยเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมี ทางตำรวจทางทหาร
ครับ
นะครับพลเรือนอย่างผมเนี่ยไม่เคยได้รับให้เข้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
นะครับอ้าวทีนี้ถามว่าแล้วยุทธการเนี่ยก็ต้องมีคนประชุมหลายคนมีแม่ทัพนายกองด้วย
ใช่ ก็ต้องตั้งข้อกล่าวหาด้วย
ทำไมคนอื่นไม่โดนนะครับอ้าวเพราะว่าในการประชุมในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเขาเป็นเพียงแต่การให้ความเห็น คนที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยคือสองท่าน นะครับเพราะฉะนั้นการอำนาจตัดสินใจทั้งสองท่านเนี่ยคือคนที่รับผิดชอบสูงสุดนะครับส่วนผู้ให้ความเห็นเนี่ยนะครับก็ใครจะให้ความเห็นอย่างไรผมก็ไม่รู้นะครับในฝ่ายยุทธการแต่เท่าที่พยานเรามีในที่นี้ก็มีความชัดเจนว่าคนที่รับผิดชอบสูงสุดนะครับสองท่านเนี่ยนะครับควรที่จะต้องรับผิดชอบในผลการกระทำที่เกิดขึ้น
ครับ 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 ครับครับ สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพสงสัยก็คือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงแรกที่ไปให้ปากคำก็เป็นการไปให้ปากคำในฐานะพยาน
ครับ
แต่พอหลังจากนั้นก็กลายเป็นผู้ต้องหาไปเลยแล้วก็กล่าวแล้วก็มีการตั้งข้อกล่าวหา
อันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วครับถ้าหากว่าพูดกับ คนที่เป็นนักกฎหมายหรือเป็นนักสอบสวนนะครับจะเข้าใจดีว่าการดำเนินคดีเนี่ยนะครับในการแสวงหาพยานหลักฐานเนี่ย
ครับ
เราจะสอบบุคคลทั่วไปเป็นพยานเกือบทั้งหมด เมื่อสอบเป็นพยานทั้งหมดแล้วจนข้อเท็จจริงนิ่งระดับหนึ่งแล้วเนี่ยจึงจะมาพิจารณาว่าใครจะตกเป็นผู้ต้องหา
ครับ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เคยถูกสอบเป็นพยานเนี่ยแล้วต่อมากลายเป็นผู้ต้องหาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับคุณจอม
ครับ
เป็นเรื่องปกติเลย
แต่ว่ามันก็มีน่าสงสัยก็คือว่าทางประชาธิปัตย์เองก็บอกว่านี่คือธงของพรรคเพื่อไทยที่จะดึงคุณอภิสิทธิ์เข้ามาร่วมในการที่จะรับผิดชอบกับเรื่องนี้ด้วยและก็คุณสุเทพด้วยเพื่อที่จะเป็นข้อต่อรองในเรื่องของขบวนการนิรโทษกรรมหรือการออกพรบนิรโทษกรรมในอนาคตแล้วก็เป็นข้อต่อรองสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ในการที่จะให้ มีการออกพรบนิรโทษกรรมอันนั้นเป็นธงของฝ่ายการเมืองยังไง
ผม มีข้อสังเกต3 ประการนะครับ
ครับ
ประการที่1นะครับเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องคดีที่ใหญ่มาก
ครับ
นะครับแล้วก็จะต้องจบที่ชั้นศาลแน่คงไม่จบที่ DSI หรืออัยการหรอกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินคดีอย่างนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานและก็ข้อเท็จจริง
ครับ
และก็ข้อกฎหมายไม่มีใครไปปั้นแต่งหรือว่าไปกลั่นแกล้งหรอกครับ ใครที่ไปกลั่นแกล้งเนี่ยนะครับ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
ครับ
นะครับท่านอภิสิทธิ์ก็พูดอยู่ตลอดว่าอยู่ภายใต้กฎหมาย
ครับ
DSI เองโดยผมเป็นหัวหน้านะครับหรือทางตำรวจนะครับหรือทางอัยการก็อยู่ภายใต้กฎหมายพร้อมที่จะถูกดำเนินคดีได้ถ้าไปกลั่นแกล้งใคร
ครับ
นะครับ นั่นประการที่1นะครับประการที่2เนี่ยนะครับเราไม่ได้สอบสวนตามลำพังโดย DSI หน่วยเดียวเรามีจากตำรวจนครบาลนะครับมาอีกหน่วยหนึ่งและที่สำคัญเรามีพนักงานอัยการจากสำนักงานอัยการสูงสุดมาร่วมอีกหน่วยหนึ่ง
ครับ
เราทำกัน3หน่วยครับ3หน่วยเนี่ยนะครับมาเห็นพ้องกันเนี่ยว่าสมควรแจ้งข้อกล่าวหา2ท่านอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ใครจะไปรับใบสั่งโดยเฉพาะอัยการเนี่ยเขาเป็นองค์กรอิสระแล้วเขาไม่เอาด้วยหรอกครับ
ครับ
จะมารับใบสั่งอะไรเนี่ยนะครับทีนี้
ครับ
ข้อสังเกตประการสุดท้ายก็คือเรื่องจะนิรโทษกรรมหรืออะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับทางเรา
อ่า
พวกเรา3หน่วยเนี่ยนะครับ DSI ตำรวจและอัยการเนี่ยเป็นหน่วยบังคับใช้กฎหมายเรื่องจะนิรโทษกรรมเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติครับไปว่ากันในสภาจะนิรโทษหรือไม่นิรโทษไม่เกี่ยวกับเรา
ครับ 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 ข้อสังเกตของประชาธิปัตย์เขาบอกว่าการดำเนินการของ DSI เนี่ยจะเป็นไปตามสิ่งที่ท่านรองนายกเฉลิมพูดตลอดเวลา ก็เลยทำให้น่าสงสัยว่า ความพยายามของฝ่ายการเมืองที่จะดึงคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพเข้ามาเพื่อที่จะเป็นข้อต่อรองทางการเมืองในเรื่องของนิรโทษกรรม
ผมเรียนอย่างนี้ครับคุณจอมครับ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเป็นไปตามใครพูดหรอกเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนมันเป็นตามข้อกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
เมื่อศาลเนี่ยได้ทำการไต่สวน นะครับแล้วก็ ไต่สวนเสร็จก็ออกคำสั่ง
ครับ
หลายเดือนมาแล้วประมาณ3เดือนคดีนายพันคำกองเนี่ยนะครับศาลสั่งออกมาแล้วว่าการตายของนายพันเนี่ยไม่ใช่เกิดจาก ธรรมชาตินะครับหัวใจวายฟ้าผ่าเป็นลมไม่ใช่แต่เกิดจากการถูกกระสุนปืนของทหารยิงแล้วทหารเนี่ยก็ทำตามคำสั่งสอช.มันเป็นคดีฆาตกรรม
ครับ ครับ
ซึ่งมันจะต้องมีคนรับผิดชอบนะครับไม่ใช่ว่าฆาตกรรมมีคนทำให้ตายแล้วก็ให้ฟ้าดินรับผิดชอบมันต้องมีคนรับผิดชอบทีนี้พอ
อืม ครับครับ
มีคนรับผิดชอบเนี่ยนะครับนักกฎหมายทุกคนเนี่ยเข้าใจได้เลยว่าเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ การที่ผลสรุปของ DSI กับตำรวจอัยการออกมาอย่างนี้นักกฎหมายทั่วไปเข้าใจเลยครับทันทีที่ศาลสั่งในคดีนายพันเนี่ยรู้เลยว่าข้างหน้าจะต้อง
อ่า ครับ
4 5 6 เป็นอย่างไร
ข้อโต้แย้งในคดีของนายพันคำกองจากพรรคประชาธิปัตย์ก็คือว่า คุณอภิสิทธิ์บอกว่าคุณธาริตเองพูดความจริงไม่หมดเพราะคดีของนายพันคำกองเนี่ยนายพันคำกองได้วิ่งออกมาจากรถเพื่อที่จะไปสังเกตการณ์หรือว่าไปดูเท่ากับว่านายพันคำกองไม่ได้ผู้ชุมนุมและเป็นการถูกลุกหลงจากเหตุการณ์เพราะงั้นเนี่ยถ้าจะสู้ด้วยประเด็นนี้คดีของคุณอภิสิทธิ์จะเปลี่ยนไปไหมฮะ
ครับ คง ท่านก็คงสู้ของท่านนะครับเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ผมขออนุญาตมองในมุมของผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วกันนะครับว่าการที่สช.ได้สั่งการให้ทหารใช้กำลังใช้อาวุธจริงและก็เข้าประชิดประทะกับประชาชนอย่างนี้เนี่ยมันต้องเกิดการสูญเสีย
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่านายพันเนี่ยจะเป็นผู้ชุมนุม
อืม
หรือเป็นคนเข้าไปดูเหตุการณ์หรือบังเอิญผ่านไป
ครับ อืม
นายพันล้วนแต่เป็นเหยื่อทั้งสิ้น
อืม
เป็นเหยื่อของการสั่งการเช่นนี้
ครับ
จนเกิดการสูญเสียนะครับเพราะนั้นเราจะไปบอกว่า คุณรับเคราะห์ร้ายไปก็แล้วกัน ถ้าคุณเป็นผู้ชุมนุมนะเรารับผิดถ้าคุณไม่ใช่คุณเป็นคนเข้ามาแอบดูแอบฟัง
ครับ
คุณก็ซวยไปแล้วกันขอประทานโทษนะครับ
ครับครับ
มันไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่เขาเป็นเหยื่อ
ครับ ทีนี้
ของความรุนแรงที่เกิดจากการสั่งการทั้งสิ้น
ทีนี้ถ้าเกิดทางฝั่งของผู้ถูกกล่าวหาจะสู้บอกว่าก็ที่ผ่านมาเนี่ยการชุมนุมของคนเสื้อแดง ศาลก็ได้มีการตัดสินไปแล้วว่าผิดกฎหมายเพราะว่าเป็นการชุมนุมที่มีความรุนแรงนะฮะแล้วก็เป็นการชุมนุมที่มีอาวุธแล้วก็ก่อความรุนแรงแล้วก็พูดถึงเรื่องของการก่อการร้ายด้วยถ้าจะสู้ในประเด็นนั้นเนี่ยโดยเอาคำตัดสินของศาลมาด้วยเหมือนกันในอดีตเนี่ย
อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ
จะสู้ได้ไหมฮะ
เรื่องที่เกิดความรุนแรงในเมษาพฤษภา53เนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่ามันต่างฝ่ายต่างผิดด้วยกัน จะผิดมากผิดน้อยอีกเรื่องนะครับคุณจอมนะครับ
ครับ
ทางฝ่าย hardcore ของนปช.ก็กระทำผิด
อืม
หน่วยบังคับใช้กฎหมายคือ DSI ตำรวจอัยการ3หน่วยทำงานร่วมกัน
ครับ
เรามีการฟ้อง hardcore ของนปช.เนี่ยไปแล้ว62คดีฟ้องศาลนะครับ
อืม
คนที่ตกเป็นจำเลยศาลเนี่ยนะครับ295คน
อืม
นะครับ แล้วก็คดีก็กำลังอยู่ในศาล
บางคนก็ตัดสินไปแล้วด้วยใช่ไหม
บางคนก็ตัดสินไปแล้วนะครับจำคุกลงโทษศาลไปแล้วเยอะแยะนะครับ
ครับ ครับ แต่
แต่ในฝ่ายของที่สอช.ซึ่งมันเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เข้ามามีปัญหากันเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
อันนี้เป็นคดีแรก
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วฝ่ายสอช.จะอ้างว่าเฮ้ยฝ่ายนู้นผิด เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าทำทุกอย่างได้
อืม
เพราะเมื่อฝ่ายคุณผิดแล้ว
ครับ
จะสั่งทหารไปยิงคุณก็คงไม่ผิดอะไรเนี่ยไม่ใช่หรอกครับ
ครับอ่าอ่า
บริบทไม่ใช่เช่นนั้น
อ่า
ทุกคนต้องเคารพกฎหมายแล้วก็อยู่ในกฎหมาย
ครับ ครับ ครับ
ใครผิดตรงไหนก็รับผิดชอบตรงนั้น
อืมครับ ทีนี้มาดูในขั้นตอนวันที่ 13 ธันวาคมเมื่อคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพมารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยตกลง DSI จะพิจารณาอย่างไรครับจะต้องมีการปล่อยตัวไปก่อนหรือจะขออำนาจศาลให้มีการฝากขังเลยทันทีพิจารณาอย่างไร
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเดิมเนี่ยนะครับก่อนที่
ครับ
จะมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับคุณจอมครับ
ครับ
เราก็ได้มีหนังสือนะครับไปถึงทั้งสองท่านแล้วนะครับว่า
ครับครับ
ทางพนักงานสอบสวนจะใช้ดุลพินิจไม่ไปขอศาลฝากขัง
ครับ ครับ
นะครับได้แจ้งท่านล่วงหน้าไปแล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เหตุการณ์ก็มีข้อเท็จจริงเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ
เพราะว่ามีภรรยาของคนตาย
อืม
เป็นภรรยาของนายพันเนี่ยนะครับ
อืม
มายื่นคำร้องผมรับเองเมื่อตอนบ่าย
ครับใช่ฮะ
นะครับบอกว่าขอให้
ให้
นำตัวไปศาลเพื่อขอให้ศาลออกหมายขัง
ครับ
นะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเป็นอะไรเขาก็ว่าเหตุผลของเขานะฮะก็ว่าไปนะครับ
ครับ ฮะฮะ
ผมก็เพิกเฉยไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นญาติของคนตายเป็นภรรยาด้วยนะครับถูกต้องตามกฎหมายผมก็มีการประชุมคณะพนักงานสอบสวนเมื่อบ่ายนี้
ครับ ครับ
เราก็มีความเห็นว่าเนื่องจากทั้งสองท่านเนี่ยนะครับเป็นอดีตผู้นำฝ่ายบริหารนะครับสูงสุดแหละว่าอย่างนั้นเถอะปัจจุบันก็เป็นทั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยและท่านก็ยังไม่ได้มีพฤติการที่จะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานใดๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีมติกันว่าจะไม่นำตัวท่านไปขอศาลออกหมายขัง
ครับ
นะครับก็คือปล่อยท่านนะครับพูดภาษาชาวบ้านนะครับ
ใช่ครับ
แต่เราจะมีเงื่อนไขบางประการนะครับเขียน
ครับ
เรียกว่าเป็นข้อตกลงแล้วกันซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งท่านเป็นทางการนะเดี๋ยววันที่13จะแจ้งท่าน
อ่า ครับ
ก็คือเป็นข้อตกลงที่เอามาจากข้อกฎหมาย
ครับ
นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ประการ
ครับ
ประการที่1ก็ขออย่ามีพฤติการหลบหนี
อืม
ซึ่งก็จะขอร้องท่านว่าถ้าจะออกต่างประเทศก็แจ้งเราด้วย
ครับ
นะครับประการถัดมาก็อย่ามีพฤติการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ครับ
ประการถัดไปก็อย่าไปก่อเหตุร้ายอย่างอื่นและประการสุดท้ายก็ขออย่าให้มีพฤติการที่จะกระทบต่อการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ครับก็จะเป็นข้อตกลงถ้าท่าน เห็นชอบในข้อตกลงอย่างนี้นะครับเราก็จะไม่นำท่านไปศาล
ครับ
ก็ปล่อยท่าน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านจะไม่ยอมรับข้อกล่าวหาจะเป็นไปได้ไหมท่านไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมือเลยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ๋อนี่มันเป็น
สามารถทำได้ไหมฮะ
คือกฎหมายเนี่ยนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายสอบสวนพิเศษเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อเราเชิญท่านมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วท่านก็กรุณานะครับที่จะเข้ามาสู่ในระบบเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะแจ้งข้อหาท่านเมื่อท่านรับทราบข้อหาแล้วเราก็จะถามท่านว่า จะให้การรับหรือปฏิเสธอย่างไร
อืม
นะครับซึ่ง
ครับ
ก็ยังไม่รู้นะครับแต่เท่าที่เข้าใจได้เนี่ยท่านคงปฏิเสธ
ครับครับ ใช่ครับ
ทีนี้การปฏิเสธเนี่ยท่านก็จะต้องมีรายละเอียดทีนี้ท่านจะตอบปฏิเสธได้เนี่ยท่านก็จะต้องรู้ก่อน
ท่านต้อง นะอ่าน
ว่ารายละเอียดของการกล่าวหาเนี่ยคืออะไร
ข้อกล่าวหาคืออะไรอ๋อ
ข้อกล่าวหาเนี่ยมันสั้นๆแค่บรรทัดเดียวแต่ไอ้พฤติการที่เราจะต้องแจ้งท่านอย่างละเอียดเนี่ยมีเยอะเลยนะครับเป็น 10หน้า
ครับ นะฮะ ครับซึ่งท่านต้องใช้เวลาอ่านถูกไหมฮะ
ใช้เวลาอ่าน
ครับ
ซึ่งเราก็เตรียมทำสำเนาให้ท่านแล้วก็เข้าใจว่าท่านคงยังไม่ให้การในรายละเอียดวันนั้น ท่านคงจะนำกลับไปเพื่อไปหาเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆแล้วคงจะมาให้การเป็นลายลักษณ์อักษรอีกทีหนึ่ง
อืม แต่ว่า อ่า อีกทีหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องพิมพ์ลายนิ้วมือในวันนั้น
อ๋อในเรื่องของการทำเนี่ยมันเป็นระเบียบและเป็นข้อกฎหมายนะครับก็ปกติครับทุกคดีก็เป็นอย่างนี้ครับ
ของข้อกฎหมายครับ อืมอืมครับ
ทุกคดีก็เป็นอย่างนี้
การดำเนินการของท่านเองเนี่ยก็ถูกมองว่ามีความพยายามในการที่จะเอา DSI นะฮะDSI หน่วยงานเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง แล้วก็มาต่อสู้ทางการเมืองทำให้มีปัญหาเหมือนกันอันนี้จะยืนยันได้หรือเปล่าว่าไม่ได้เอากรมนี้เข้ามาเพื่อจะมาเป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมืองในการที่จะทำลายล้างอีกฝั่งหนึ่ง
ในธาริตคนเดียวเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ
ผมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับแต่เราเนี่ย มัน ไม่มีทางเลือก
อืม
คุณจอมครับเราทำงานกัน3หน่วย
ครับ
มีตำรวจนครบาลมาทำงานกับเรา
อืม
มี สำนักงานอัยการสูงสุดมาทำกับเราแล้วก็มี
ครับ
DSI นะครับทุกอย่างเนี่ยเราว่าตามพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ครับ
ที่สำคัญเรื่องนี้มันเป็นการทำต่อยอดจากคำสั่งของศาล
ครับ
ไม่ใช่เรามาทำโดยพลการไม่มีใครกล้าไปแกล้งใครหรือช่วยใครหรอกครับ
ครับครับ
ถ้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยจะแกล้งหรือช่วยเนี่ยในที่สุดพวกเราต้องติดคุกติดตารางเองเราคงไม่ยอมทำอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันครับเราไม่มีใบสั่งอะไรทั้งสิ้น
ครับ ครับครับ ครับมีความลำบากใจแค่ไหนครับกับการต้องตั้งข้อกล่าวหาอดีตผู้บังคับบัญชาตัวเอง
ครับ โอ้ จอมถามตรงนี้นี่
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยนะครับคือช่วงที่เรามีมติและตัดสินใจเรื่องนี้2 วันเนี่ยผม ขอใช้คำว่ากระอักกระอ่วนใจมาก
อืม
นะครับสองท่านเนี่ยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาชั้นผู้ใหญ่และที่สำคัญโดยส่วนตัวเนี่ยท่านเมตตาผมนะครับเราทำงานอะไรเนี่ย
ครับ
DSI จะขอสนับสนุนอะไรเนี่ยท่านก็ดีมาโดยตลอดนะครับผมมีความเคารพท่านแล้วก็ความเคารพก็คงไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับแต่พอมาเจอภาวะอย่างนี้ต้องทำหน้าที่อย่างนี้ลำบากใจมากนะครับแต่ว่ามันไม่มีทางเลือก
ครับ
คุณจอมพับจะเป็นใครก็ตามเนี่ยถ้ามาเป็น หัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็น CEO แบบผมเนี่ย
ครับ
มันจะมีทางเลือกทางอื่นเหรอครับ
อืม
เราไม่ทำเราก็ละเว้นนะครับเราทำเราก็ในที่สุดเราก็ต้องเลือกทำหน้าที่ครับ
ครับ
นี่คือหน้าที่ของเรา
ครับ
นะครับ
สามารถฟันธงให้กับท่านผู้ชมได้ว่าการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ไม่ได้มีใบสั่งทางการเมืองไม่ได้รับใบสั่งมาจากใครหรือว่าไม่ได้เป็นเกมการเมืองของใคร
ไม่มีหรอกครับจากเนื้อหาของเรื่อง
ครับ
จากพยานหลักฐานจากคน3หน่วยที่มาทำงานร่วมกันนะครับจากข้อกฎหมายที่บอกว่าถ้าเราไปแกล้งใครเราจะต้องรับโทษอย่างรุนแรงเนี่ย ฟันธงได้เลยครับเราทำตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ครับมีคำถามเข้ามาเยอะแต่ว่าไม่มีเวลาหมดเวลาแล้วคำถามคล้ายๆกับที่ผมได้ถามไปแล้วงั้นอาจจะฝากให้ท่านอธิบดีเก็บไปดูนะฮะเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาให้รายละเอียดในเรื่องนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับยินดีครับ ยินดีครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านธาริต เพ็งดิตผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ